รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ CHECK LIST สุขภาพจิตนะครับ กับผมแคนอติรุธกิติพัฒนะครับ จะชวนคุณผู้ชมมาติ๊กติ๊ก CHECK LIST สุขภาพจิตกันนะครับ แน่นอนครับว่าในยุคปัจจุบันครับ โลกของเราเปิดกว้างมากขึ้นนะฮะ การที่เราจะไปพบเจอกับนักจิตวิทยานะฮะ หรือว่าจิตแพทย์ เป็นเรื่องที่หลายคนให้การยอมรับมากขึ้น มองว่าเป็นเรื่องในการดูแลตัวเอง เป็นเรื่องปกติมากขึ้น แต่คราวนี้น่าสนใจครับว่า แล้วตอนไหนล่ะ เราควรจะไปหานักจิตวิทยานะครับ คราวนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการจับสัญญาณความเครียดในจิตใจของเรา รู้ตัวเองครับว่าแบบไหนที่ถึงเวลาแล้วที่เราควรจะต้องไปหานะครับ วันนี้ครับเราจะพูดคุยนะฮะมาจับสัญญาณความเครียดไปกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐสุดาเต้พันธ์ครับ คณบดีคณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือว่าอาจารย์เติ้ลนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ฮะวันนี้พูดถึงเรื่องของการจับสัญญาณความเครียดนะฮะในฐานะที่อาจารย์เป็นด้านจิตวิทยาสุขภาพจิตนะฮะในรั้วมหาลัย
ค่ะ
ประเด็นนี้เขาให้ความสำคัญกันขนาดไหนครับ
โอ้ ให้ความสำคัญมากค่ะ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นตัวต้น ตัวเริ่มที่ทำให้คนรู้สึกว่า อา ฉันต้องเข้าหาความช่วย ช่วยเหลือแล้ว
อืม
ก่อนที่มันจะ ปัญหามันจะลุกลาม ใช้คำนี้เนาะ
ครับ ปัญหาเรื่องของความเครียดหรือว่าสุขภาพจิตใจในช่วงวัยเนี้ยส่วนใหญ่คืออะไรครับ
โอ้ เยอะไปหมดเลยค่ะ เรื่องความเครียดเนี่ยจะ
เยอะไปหมดเลย
เยอะไปหมดเลย นึกถึงนะ แค่แบบคะแนน อะ เรื่องเกรด เรื่องคะแนนนี่ก็ส่งผล ความรัก รถ
อืม
ติด อาจารย์ด่า ใช่ไหมคะสั่งให้เปิด
ครับ
Zoom ก็เครียดได้แล้ว
ฮะสั่งให้เปิด Zoom ก็เครียดแล้วเหรอครับ
อ้าว โอ้ ต้อง นี่จนพี่เป็นอาจารย์นี่พี่ยอมแพ้แล้ว ไม่ต้องให้เปิด Zoom ตอนนี้พี่สามารถสอนแบบทุกคนหน้าจอมืดได้
มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะผมเคยที่ต้องไปเหมือนกับเป็นอาจารย์พิเศษ
ค่ะ
ออนไลน์เรื่องที่ยากที่สุดคือการให้นักศึกษาช่วยกันเปิดกล้องมาให้เราเห็นหน้าหน่อย
อา จริง ๆ จริง ๆ เพราะว่าเขา เขา ถ้าเราเข้าใจเขาเนี่ย พี่เทอมแรกเนี่ย โอ้โฮ พยายามหาเทคนิคสารพัดอย่างนะ อ้าว ใครเปิด เปิดมาเจอครูหน่อย สารพัด เทอมสุดท้ายตอนนี้คือผ่านมาครบจะ สาม ปีใช่เปล่าคะ
ครับ
เลิก เลิกตรงที่ว่าเราสามารถสอนแบบหน้าจอดำ ๆ ได้แล้ว สามารถพูดคนเดียว ฮาคนเดียว ตบมุกคนเดียวได้
อันนี้ผมไม่เข้าใจอะมันมันเพราะอะไร
แต่สิ่งสิ่งสำคัญจริงๆ ถ้าพี่ พี่จะยกตัวอย่างคือ เราพูดถึงความเครียดของเขาวัยนี้นะ ถ้ายกตัวอย่างให้เห็นชัดว่าทำไมเปิดจอไม่ได้
ครับ
น้องเป็นวัยรุ่น
อืม
มุมมองที่เพื่อนมีกับเขาสำคัญกับเขา เปิดจอเนี่ยบางคนอยู่ในที่บ้านอาจจะไม่ได้เป็นที่ที่รู้สึกว่าสามารถทำให้คนเห็นได้หนึ่งอย่าง
ไม่ได้สวยงาม อย่างงี้เหรอครับ ไม่มั่นใจ
พี่เอ่อ พี่พี่แชร์อันนึงคือพี่เคยเป็นสายฟอสตอนแรกเนาะแล้วจำได้ว่าทุกคนเปิดกล้อง ทุกคนเปิดกล้อง แล้วก็วิชาคนไม่เยอะ ปรากฏว่ามีมีไม่แน่ใจว่าเป็นสอนหรือเวิร์กช็อปนะอันนั้น แล้วมีคนหนึ่งไปน่าจะสอนไปเปิดกล้องโดยที่ไปอยู่ในผ้าม่านอะเพราะว่า
หลบอยู่ในผ้าม่าน
อ่าอยู่ในผ้าม่าน เพราะไม่พี่ก็แบบพอเห็นแล้วพี่ก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ แต่พอแบบมานั่งทวนอะว่าจากเขาที่เรารู้จักพื้นที่บ้านอาจจะให้พื้นที่ที่รู้สึกว่าทำให้คนอื่นเห็นได้อันที่หนึ่งอย่างนั้นคือจริงๆ ถ้ามองอย่างเข้าใจคือการเปิดกล้องมันคือการเปิดให้คนอื่นไปอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว ที่เขาอาจจะไม่พร้อมเครียดไหมถ้าเกิดเข้าใจเด็กเด็กเครียด
อืม เครียด
อันนี้แบบแบบดูเป็นเรื่องราวจริงจังอีกอันนึงคือเสื้อผ้าหน้าผมไม่พร้อมให้คนอื่นเห็นเครียดไหม
ครับ
เครียดสำหรับเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นคือถามว่าอะไรทำให้น้องๆมหาลัยเครียดมั่งมันก็ตั้งแต่จะเกรดจะเพื่อนจะอาจารย์ว่าหรือแม้กระทั่งเปิดซูมก็เครียดได้หรือไม่ได้มาเจอเพื่อนก็เครียดได้
อืม เรียกได้ว่าทุกเรื่องดีกว่าครับ
ใช่ใช่
ทุกเรื่องสามารถที่จะให้เด็กในวัยนี้
ค่ะ
เครียดได้กันหมดเลย
ใช่
แต่เชื่อว่าตอนนี้ผมว่าเด็กๆเริ่มเปิดใจมากขึ้นแล้วในการที่จะไปพบเจอกับนักจิตวิทยาเข้าไปปรึกษา
ค่ะ
หรือว่าไปเจอจิตแพทย์ เพราะว่าเรามองว่ามันเป็นการดูแลตัวเองมากขึ้น
ค่ะใช่
คราวนี้วันนี้แหละฮะสาระสำคัญของเราก็คือเราจะมาช่วยกันจับสัญญาณกันหน่อยดีกว่าว่า
ค่ะ เมื่อไร
เมื่อไหร่เราถึงจะต้องไปหา
พี่พี่ตอบแบบเข้าข้างตัวเองนิดนึงเดี๋ยวพี่ตอบจริงจังขึ้นนะแคนพี่จะบอกว่ามาได้เลยมาได้ทุกเมื่อ
มาได้ทุกเมื่อเลย
มาได้ทุกเมื่อเขา
อันนี้คือแบบมาได้เลยไม่ต้องมาจับสัญญาณอะไรทั้งนั้น
มาได้เลย เพราะว่าพี่จะบอกว่าการมาหานักจิตวิทยาเนี่ยนักจิตวิทยานะคะพี่เป็นนักจิตวิทยาพี่คงบอกว่าเรามาได้เมื่อเรามีทุกข์เรามีสุข
ครับ
เราอยากจะเข้าใจตัวเองสิ่งที่นักจิตวิทยาจะช่วยเราได้คือทำให้เราเข้าใจมากขึ้นบางทีประสบการณ์ที่เป็นความสุขถ้าเราได้มาทบทวนทำความเข้าใจเราอาจจะเห็นความหมายของชีวิตเห็นถึงทิศทางของชีวิตแต่ประสบการณ์ที่เราทุกข์เราผ่านพ้นไม่ได้แน่นอนนักจิตวิทยาจะช่วยเราได้ทีนี้เนี่ยเครียดแค่ไหนถึงจะมาพี่ถึงบอกว่าเอาอันแรกก่อนว่าถ้าเกิดชวนใหม่นะบอกว่ามาเลยมาได้ทุกเมื่อจะสุขทุกข์มาอันที่หนึ่งแต่ก็รู้ว่าคงจะยากเพราะแค่ทุกคนจะมาก็ก็ก็ต้องต้องพิจารณาเนาะทีนี้ถ้าตอบแคนว่าแบบจริงจังว่าเครียดแค่ไหนถึงจะมาพี่คงจะบอกว่าถ้าเครียดและประเมินว่าฉันไม่สามารถจัดการด้วยตัวเองได้หาความช่วยเหลือเถอะแล้วก็เรามีความช่วยเหลือที่เป็นมืออาชีพอยู่
อืม อันนี้คือเบื้องต้นเลยในการเช็กตัวเอง
เบื้องต้น
ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าตอนนั้นเครียดจนแบบหาทางออกไม่ได้แล้ว
ใช่
ขอให้มาปรึกษา
ใช่ค่ะคือคือความเครียดเนี่ยค่ะมันมันใช้คำว่าความเครียดเมื่อเราเกิดอะไรมากระทบเนาะมันเราจะพยายามอ่ะเช่นเช่นสมมตินะว่าเราจะไปเรียนแล้วรถติดเราอยู่ในรถ แล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าไปเช็คชื่อไม่ทันโดนแน่ อันเนี้ยความเครียดเกิดขึ้นไหม
เกิดครับ
เกิดขึ้น พอเกิดขึ้นปุ๊บเราหาทางจัดการ ถ้าเราหาทางที่เราไปเรียนทันได้ ความเครียดจะลดลง ใช่ปะคะ
ครับ
แต่ไม่ว่าไปทางไหนไอ้นนก็ติดไอ้นี่ก็ติดเพื่อนตามมาความเครียดมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วถ้าเรารู้สึกว่านี่ตัวอย่างแค่ขับรถแล้วสถานการณ์มันมันเกิดขึ้นแล้วจบลงอะแต่บางครั้งไอ้ความเครียดเนี่ยถ้ามันวนลูปวนลูปอย่างนี้มากๆอะค่ะ ความพยายามที่เราทำลงไป มันไม่ได้ทำให้ความเครียดลดลงได้ เมื่อนั้นเป็นตัวที่ชี้ว่าหาความช่วยเหลืออื่น เพื่อให้เราจัดการความเครียดได้ดีขึ้น
อืม
เพราะถ้าเราปล่อยให้เราเครียดไปนานๆเนี่ยไอ้ปัญหาทางจิตใจต่างๆ มันก็จะเกิดขึ้นตามมา เพราะว่า ถ้าอธิบายคือ ความเครียดเนี่ยเหมือนร่างกายเราถูกเร้าลองนึกว่าแบบตอนที่แบบเราแบบ รถติดมากๆ แล้วก็เราจะต้องเข้าไปเรียนให้ทันอย่างเงี้ยนะมันถูกเร้าอ่ะแบบเราตึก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 อยู่ตลอดแล้วถ้าเกิดเราเครียดอยู่ตลอดร่างกายเราถูกเร้าเช่นนั้นตลอดเนี่ยมันไม่เข้าสู่โหมดพักผ่อนมันไม่มันไม่สามารถทำให้เรา perform ได้อย่างเต็มที่ ถ้าเกิดดูอันนี้เนาะสมมุติว่าเครียดและจัดการไม่ได้ แต่ทีนี้ถ้าพี่ชวนถอยหลังมาอีกนิดว่าเมื่อไหร่รู้ว่าเครียดรู้ได้ยังไงว่าเราเครียดเครียดหรือยัง
ดูยังไงครับ?
ความเครียดนี่ง่ายที่สุดในอาการทางทางด้านสุขภาพจิตมันออกมาทางกายด้วยบางทีบางทีเหงื่อออก นอนไม่หลับ
ครับ
มือสั่นไม่อยากอาหารมันก็มีมันออกมาทางกายสังเกตเมื่อนั้นเนี่ยแปลว่ามันเริ่มมันเริ่มรบกวนแล้วแล้วถ้าสิ่งสำคัญคือถ้าน้องๆที่ฟังอยู่เนี่ยถ้าเราเริ่มจับอาการได้ว่าอาการของเราอะค่ะมักจะเป็นยังไงเวลาเราเครียดเช่นถ้าอย่างพี่นะถ้าพี่เครียดพี่จะบางทีตื่นมาตีสองตีสามเฮ้ยไม่สบายใจเราจะรู้สึกเนี่ยแปลว่ามันมีอะไรละ แปลว่ามันเริ่มเนี่ยความเครียดมันออกมาที่ทางกายได้มากเราลองสังเกตตัวเราหน่อยแล้วก็ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ค่ะเราจะได้หาวิธีหาให้เจอว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นทำให้เราเครียดเรามีวิธีอะไรในการรับมือให้ดีขึ้นได้ไหมอย่างเงี้ย
อืม อา นี่แหละครับที่จะถามต่อไป ถ้าเกิดรู้แล้ว ฉันเครียดแล้ว เช็กสัญญาณต่าง
อ่ะ
ๆ ความเครียดเกิดขึ้นแล้ว หลังจากนั้นถ้าเกิดเราต้องการจะจัดการกับมันด้วยตัวเอง
ค่ะ
มันมีวิธีไหนบ้างครับ เพราะว่าบางคนสามารถจัดการได้ แต่ว่าหลายคนก็
ใช่ใช่ใช่
จัดการไม่ได้เหมือนกัน
ความเครียดเนี่ย เคล็ดสำคัญในการจัดการกับความเครียด ไม่ใช่อีตัวที่ทำให้เราเครียดนะ แต่เป็นการหาวิธีตอบสนองกับกับกับความเครียดนั้นอย่างเหมาะสมดูตรงนี้นะคะบางคนน่ะคิดว่าเช่นสมมตินะ อ่ะน้องๆเลยเรื่องน้องๆจริงๆจะสอบ ใช่ปะจะสอบ ข้อสอบของอาจารย์เนี่ยเป็นตัวทำให้เราเครียดใช่ปะ
ครับ
ข้อสอบทำให้เราเครียดเราจะไปขออาจารย์ว่าออกข้อสอบให้ง่ายขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้นอย่าสอบอย่าสอบ
ได้ครับ ได้ไหมครับ?
ได้ไหมพี่ถามอย่างน้องอย่างเงี้ยได้ปะ
<chuckles> ไม่ได้
ไม่ได้มีแบบไปขอแบบอ้าวถามข้อสอบออกอะไรเนี่ยเราจะพยายามเนี่ยนี่คือเนี่ยเราพยายามจัดการที่ตัวทำให้เราเครียดถูกไหมนะจริงๆมันไม่ใช่ทางออกใช่ปะคะพี่ยกตัวอย่างด้วยข้อสอบเนี่ยแต่จริงๆคือเราต้องมีวิธีตอบสนองกับสิ่งที่ทำให้เราเครียดอย่างเหมาะสม การตอบสนองจึงเป็นสิ่งสำคัญการตอบสนองมีหลายแบบค่ะ
อย่างเช่นยังไงครับ?
มีทั้ง เป็นศัพท์วิชาการหน่อยอะถ้าเกิดเป็นแบบการตอบแบบแบบจัดการกับ เอ่อเรียกว่าอะไร active coping ภาษาพี่นะคือ แปลเป็นไทยยิ่งงงหนักกลวิธีจัดการปัญหาแบบมุ่งจัดการกับปัญหา ถอยมาอีกก็คือ
ขอ ขอเมื่อกี้อีกทีหนึ่ง
กลวิธีเผชิญปัญหาแบบมุ่งจัดการกับปัญหา
ก็คือ ก็คือวิธีในการที่จะพยายามจะจัดการกับไอ้นั้น
โดยตรง
โดยตรง
ใช่
ครับ
เช่น เช่น จะสอบ อ่ะ เมื่อกี้ข้อสอบนะ ไอ้ปัญหาเนี่ยไม่ใช่อาจารย์นะ ไม่ใช่กลวิธีจัดการแบบ active คือให้ไปจัดการอาจารย์ อันนั้นไม่ใช่นะ
ครับ
แต่กลวิธีที่ถูกต้องก็คือ ถ้าข้อสอบทำให้เราเครียด เรามีวิธีอะไรในการรับมือกับข้อสอบได้ดีขึ้น
อืม
นี่คือ active
ครับ
และส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะเลือกใช้วิธีนี้กัน วิ่งสู้ฟัดอะ นึกออกปะคะ วิ่งสู้ฟัดแบบเอาสอบอ่าน เอาสอบอ่าน
อืม ๆๆ ครับ
และบางทีอะไม่ใช่ทุกคนที่อ่านแล้วจะทำคะแนนได้ นึกออกปะคะบางคนพี่ยกตัวอย่างน้องๆบางคนเนี่ย
ครับ
แหม ในบางคนคือตกวิชาเนี้ย แล้วก็ลงใหม่ แล้วก็อ่านแบบเดิม แล้วก็ลงใหม่เนี่ย คืออย่างเงี้ย คือพยายาม active แต่มันไม่ออก ใช่ปะคะ
อืม
ซึ่ง ซึ่งพี่จะบอกว่าวิธีเนี่ย เราแต่ละคนอะมักจะใช้แบบที่เราชิน
ครับ
เราบอกอันเนี้ยฉันใช้มัน ฉันก็ใช้มันไปเรื่อยๆ
อืม
ออกไม่ออกฉันก็ใช้มันอย่างแบบอัตโนมัติ
ซึ่งผมว่าส่วนใหญ่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้วิธีนี้นะครับ
ใช่
เพราะว่ามันเห็นปัญหาชัดเจนแล้วอะ แล้วก็แก้ตรงนั้นสิ
ใช่ แต่ว่าสิ่งสำคัญคือในเชิงทฤษฎีค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าอันเนี้ยทำให้เราเครียด อันนึกถึงง่ายๆว่าถ้าเราเคยตกวิชาหนึ่ง แล้วก็เราพยายามอ่านหนังสือ แล้วเราก็ลง แล้วก็ตกอีก
อืม
เราจะทำได้มากขึ้นไหมเมื่อเราลงขึ้น เราจะยิ่งกลัววิชานั้นมากขึ้น เราจะยิ่งเกรงมากขึ้น มัน มันบอกว่าคือเมื่อไหร่อะค่ะ
อืม
ที่เรามีความพยายามในการจัดการความเครียด แต่ทำลงไปแล้ว มันไม่หลุด มันยิ่งจะเหมือนแบบมีฤทธิ์ มีฤทธิ์เดชกับเรามากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าพี่จะเสนอพี่คงจะบอกว่าวิธีต่างๆเนี่ยรวมให้หลากหลาย
ครับ
ไอ้ active เนี่ยอันนึง มีอีกอันนึงถ้าเกิด suggest ก็คือคำว่าการแสวงหาความช่วยเหลือ แสวงหาค่ะ แสวงหาความช่วยเหลือ ที่ยิ้มบอกว่าไม่ใช่แบบไปขอลอกข้อสอบเพื่อนนะ นี่แบบว่าฟัง
นี่กำลังคิดในหัวเลยครับ
<laughs> เนี่ยฟังอาจารย์ต้นบอกให้แสวงหาความช่วยเหลือจัดการเลย ตอบว่าไม่ใช่นะ
ไม่ใช่โอเคครับ
ไม่ใช่ แสวงความช่วยเหลือคือเรารู้ละอะไรคือตัวปัญหาข้อสอบคือตัวปัญหาความไม่เข้าใจในเนื้อหาคือตัวปัญหา เราอาจจะมีการติวมีการถามเพื่อน มีการซึ่งการแสวงหาเนี่ยแสวงหาได้ทั้งวิธีการ
อือ ๆ ๆ
จัดการกับแสวงหาว่าวิธีอะไรทำให้ฉันแบบผ่อนคลายความเครียดลงได้บ้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นเอ่ยปากค่ะ พูดง่ายๆคือเอ่ยปาก
โอ้ ผมว่าหลายคนไม่ค่อยคิดถึงวิธีนี้สักเท่าไรอาจจะเป็นเพราะว่าความกลัวที่เกิดขึ้น
อืมอืม ใช่
ซึ่งเนี่ยอยากจะแชร์ประสบการณ์ครับ คือเคยเป็นอย่างงี้ครับ คือเป็นเด็กที่เรียนไม่เก่ง เรียนหนังสือไม่เก่ง แล้วก็หน้าที่หลักของเราเนี่ยคือการ อ่า เป็นงานกลุ่ม อะไรอย่างเงี้ยครับหน้าที่หลักของเราคือการถ่ายเอกสารแล้วก็เย็บเล่ม
ค่ะ และที่สำคัญเป็นจุดสุดท้าย
เราก็จะ สำคัญมาก เพราะฉะนั้นไอ้ตัวกระบวนการความคิด อะไรประมาณนี้ครับ มันไม่เคยเกิดขึ้นเลย
ค่ะ
จนมามีวิชาหนึ่งเป็นเกี่ยวกับการตลาด การสื่อสาร
อืม
อะไรเงี้ย ซึ่งอยู่ดี ๆ ประจวบเหมาะ ซึ่งคนแบบเรา ห้า คนถูกคัดทิ้งแล้วก็มารวมตัวกัน
มาอยู่รวมกลุ่มเดียวกัน
ใช่ โอ้โฮ รวมตัวห่วยชัดๆครับ ตอนนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือความเครียดแล้ว เราทำไม่ได้
อืม
กับปัญหาที่มันเกิดขึ้น เราก็พยายามตะบี้ตะบันในการที่จะทำให้ได้ด้วยการลองหาข้อมูลสิ
ค่ะ อา
โอ้โฮ เข้าห้องสมุด เข้าไม่เป็นอีก ไม่เคยเข้า
นี่ active ชัด ๆ เลยเนี่ย active ชัดๆใช่ๆ
ใช่นี่ถูกต้องไหมครับ นี่คือใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบนี้ จนในที่สุดมันไม่ได้สักทีครับ กลุ่มอื่นเริ่มทำงานกันไปหมดแล้ว จนสุดท้ายเราตัดสินใจที่จะบากหน้าเดินไปหาอาจารย์ หลังจากผ่านมา สอง เดือนแล้ว
ค่ะ
ก็บอกอาจารย์ตรงๆว่าที่อาจารย์สอนมาเราทำไม่ได้เลยแต่กลายเป็นว่าจุดนั้นมันเป็นการพลิกเลยครับ
อา
มันไม่ได้ถึงตายนี่นะ กลายเป็นว่าเรากลับได้รับความช่วยเหลือ
ใช่
แล้วมันทำให้ความเครียดนั้นมันหายไปโดยแบบสบายใจขึ้น
อืม
อันนี้มันคือการยกตัวอย่างที่ถูกต้องหรือเปล่าครับ
ใช่ถูกต้องเลยค่ะ คือ คือเห็นภาพเลยว่า คือพอมันเกิดความเครียดเข้ามาค่ะ เราจะใช้วิธีที่เราคุ้นชิน และซึ่งส่วนใหญ่ในวัฒนธรรมเราเนี่ย เรามักจะถูกสอนให้ทำ
อืม
ลงมือทำคนเดียว ทำไปเอง ทำ ใช่เปล่าคะ และยิ่งถ้าพี่แถมว่า ยิ่งมันมีความแตกต่างระหว่างเพศด้วยนะ ผู้ชายมักจะแสวงหาความช่วยเหลือน้อยกว่าผู้หญิง เพราะเรามักจะรู้สึกแบบ
อืมแมน
ฉันต้องอืมแมน
ๆแมนๆ
ๆ ฉันเอง
อา
อย่างเงี้ยใช่เปล่าคะ
<chuckles>
นึกถึงภาพตอนนั้น
ครับ
แต่พอเรามี coping อันอื่นเสริมเข้ามาที่เป็นการแสวงหาความช่วยเหลือเนี่ย มันทำให้เราออกจากปัญหาได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นพี่บอกว่าความเครียดเนี่ยมันเกิดขึ้น เราเริ่มต้นด้วยระบบอัตโนมัตินะ ที่เราชินเราใช้อะไร แต่วันนี้พอเราคุยกันเนี่ย พี่อยากให้น้องๆบอกว่าเราลองขยายออก ไอ้การที่เราจัดการโดยตรงอย่างที่แคร์เล่าเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แต่การที่เราลองแสวงหาความช่วยเหลือ
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นกัน แล้วก็บางทีอะค่ะ ในที่สุดไอ้การแสวงหาความช่วยเหลือเมื่อเราทำแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นแหล่งที่ทำให้เราเอาไปใช้ในการจัดการกับมันโดยตรงได้ต่อถูกไหม
โอ้ จริงๆน่าสนใจมาก มันไม่ได้มีทางเดียวว่าเราต้อง
ใช่
บางคนอาจจะทำสำเร็จในการแบบ แอ็กทิฟ ไปเลยก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดคุณทำไม่สำเร็จมันมีอีกวิธี
ค่ะ ใช่
ที่ช่วยได้เพียงแค่เราต้องเปิดใจแล้วก็ยอมรับกับมันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สองอันเนี้ย ไอ้ ไอ้ตัว active คือลงมือแบบปะฉะดะ พี่เรียกนะ คือเรามักจะแบบปะฉะดะ ลงแบบต่อยวงในเลย
ครับ
อันที่สองเนี่ยหาโค้ชใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีหรือกำลังใจ
อะฮะ
สองอันเนี้ยค่ะ
อือฮึ
มักจะเป็นอันที่มักถูกเสนอว่าใช้เถอะ ใช้สลับกัน ใช้ยิ่งมากยิ่งดี
อืม ครับ
สองอันนี้ แต่มันมีตัวอื่นๆด้วยนะในการแก้ความเครียดบางอันเนี่ย ไม่ได้แก้ระยะยาวค่ะ คือทำไปแล้ว มันสบายใจขึ้นชั่วคราว พี่ยกตัวอย่างอะ มันมีวิธีการแก้แบบหลีกหนี
หลีกหนีอะครับ
เราทุกคนเคยใช้ พี่ก็ใช้ สมมุติมีงานจะต้องส่ง ไว้ก่อนว่าไปเที่ยวกันเถอะ ไม่อยากคิดงานหนัก ยากจัง
เออแต่มันเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ยั่งยืนนะครับ
ใช่ มันสบายใจชั่วคราว แต่ปัญหายังอยู่ แต่สังเกตไหมมันทำให้เราเครียดน้อยลงแป๊บนึง
อ๋อ <chuckles>
บางทีคือบางคนน่ะต้องการหลีกหนีบ้างสักนิด แต่ขอให้รู้ว่าอย่าหลีกตลอดไปนะ
ครับ
และยิ่งถ้าเราใช้หลีกหนีมากๆเนี่ย มันมีแบบรายละเอียดในมันค่ะ คือหลีกหนีเชิงพฤติกรรม เช่นอ่ะเราไปผ่อนคลายไปทำอะไรก่อนอย่างนี้บ้างเนาะ แต่มีบางคนแบบใช้แบบหลีกหนีแบบขั้นรุนแรง เช่น สมมุตินะอาจารย์สั่งงานอะไรอย่างของที่แคนว่าสั่งงานโปรเจกต์ ถามเพื่อนในกลุ่มห้าคนบอก เฮ้ย เมื่อกี้อาจารย์สั่งงานไปว่า เฮ้ย ไม่ได้ยิน ไม่มี ไม่ได้สั่ง
ฮะ
อ๋อ มีขนาดนั้นแบบ wishful thinking อาจารย์ก็คงยกเลิกแหละ มีแบบแบบว่า เฮ้ย ไม่ต้องใส่ใจหรอก เดี๋ยวสิ้นเทอมอาจารย์เขาก็เลิกโปรเจกต์นี้ มีอย่างนั้นนะ
โอ้โฮ
แต่พี่ถามว่ามีจริงๆไหมตอบว่ามีมันก็เป็นกลไกธรรมดา แล้วบางครั้งเราก็แอบนึก เช่น สมมุติว่าเนี่ย เอ่อ เรามีนัดสำคัญงานสำคัญต้องส่ง
ครับ
แล้วไม่เสร็จสักทีเราคิดว่าเขาคงยกเลิก แล้วเราก็สบายใจขึ้น ใช่ปะคะ
เหมือนเป็นการหลอกตัวเองไปเลยนะครับ
ใช่ พี่ถึงบอกว่ามนุษย์อะค่ะ ใน coping มันมีหลายแบบที่ใช้
อืม
แต่บางอันใช้แล้วมันก็สบายใจขึ้น แต่อย่าใช้เป็น ใช้คำว่าอะไรดี ใช้คำคนแก่นะ อย่าใช้เป็นสรณะ เข้าใจไหมคะ
คือยังไงนะครับ คือผมเคยได้ยินแหละครับ เพราะว่าคนก็ คนดูก็เคย เคยได้ยินใช้เป็นสรณะ
คืออย่าใช้มันเป็นหลักอันเดียวแบบตัวเด็ด
อาๆ
อย่าใช้มันเป็นตัวเด็ด
โอเค
ใช้มันแล้วรู้ว่าใช้แล้วก็หยุดใช้มันให้ไว
ครับ
เพราะมันเป็นตัวที่แบบช่วยให้ใจเราสบายออกมาเร็วอะ แล้วกลับมาแบบอาจัดการอย่างอื่นต่อ
อืมๆครับแต่ว่ามัน มันไม่ใช่ตัวที่ช่วยแก้ปัญหา
ใช่
โอเค
มีอีกอันนึงในงานวิจัยของพี่ที่พบว่าน่ากลัวมากเช่นกัน อันนี้เรียกว่าแบบแก้ปัญหาแบบจมดิ่งทางอารมณ์ จมดิ่งทางอารมณ์ คือแบบสมมตินะว่าอะอย่างเช่นแบบฉันกำลังกังวลเรื่องนี้มาก เสียใจมากอะอกหักก็ได้พี่ยกตัวอย่างอกหัก อกหักนี่เป็นความเครียดไหมจริงๆแล้ว
เป็นความเครียดครับ
เป็นความเครียดแบบหนึ่งนะ อกหักความรู้สึกสูญเสีย แล้วก็แบบเฮิร์ตมาก เสียใจมาก ก็เลยแบบยิ่งทำให้มันเสียใจ นั่งดูรูปเขาซ้ำๆ ฟังเพลงที่เราไปฟังด้วยกัน นึกถึงที่เก่าๆ หรือไม่ก็อ่ะ เอ่อ เปิดเพลงเศร้า ให้ฝนอะไรนะ ให้เข้าไปอยู่ในฝักบัว
ฝักบัวฝักบัว
อ่ะ นี่เรายังอยู่รุ่นใกล้เคียงกัน มิวสิกอะนะ แบบนี้ ให้มันแบบ ให้มันช้ำเข้าไป เนี่ยเขาเรียกจมดิ่งทางอารมณ์ ซึ่งพี่ถามว่าอันตรายไหมใช้แบบนี้บางที
อันตรายนะครับ
เพราะเมื่ออารมณ์มันดิ่งลงไปแล้ว เราไม่ได้เอามันขึ้นได้ง่ายๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นพี่พยายามยกตัวอย่างให้เห็นว่ามันมีหลากหลายวิธีที่ใช้ได้
อืมๆ ๆ
ใช้แล้วรู้ตัวบางทีเราใช้อัตโนมัติค่ะ
ครับ
ตัวที่ไม่ดีจริงๆแล้วเราก็ใช้ พี่ก็ใช้ ทุกคนใช้ แต่ใช้มันแค่พอบรรเทา ใช้มันอย่างรู้ตัว
อะฮะ
ไม่ใช้มันเป็นตัวหลักของเรา
อืม ครับ
แต่ไอ้ตัวที่บอกเป็นตัวหลักเนี่ย ไอ้ที่แบบจัดการกับมันโดยตรง หรือการแสวงหาความช่วยเหลือ การผ่อนคลายจนกระทั่งเรามีกำลังเพียงพอใช้มันได้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราจัดการความเครียดได้อย่างเหมาะสมคือการที่เราแบบขยาย เขาเรียกอะไร ขยายกระเป๋าอะให้มีแบบเครื่องมือเยอะขึ้น
อืม
อย่าเพียงแค่ใช้เฉพาะตัวที่เราชินตัวที่เราใช้ประจำ
ครับ อืม
เพราะบางทีมันวนแล้วก็ซ้ำแล้วก็เครียดขึ้น
ครับ อันนี้เราพูดในประเด็นของคนที่สามารถจับสัญญาณความเครียดตัวเองได้
ค่ะ
แล้วก็หาวิธีแก้ไข แต่ถ้าเกิดสำหรับใครที่จับสัญญาณความเครียดตัวเองไม่ได้ แล้วปล่อยมันไปแบบเนี้ย มันจะนำไปสู่อะไรที่มันร้ายแรงกว่าเดิมบ้าง
โอ้ ใช้คำว่าอยู่ที่ว่าตัวกระตุ้นความเครียดนั้นมันแรงขนาดไหนถ้าพี่ยกตัวอย่างเนาะ
ครับ
อย่างเช่นสมมุติว่าคนที่ไม่รู้เลยว่าว่าเรากำลังอยู่ในภาวะที่เครียดมาก แล้วเราก็วนมันอยู่ซ้ำๆเนี่ย ความเครียดภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษคือคำว่า stress
ครับ
แคนเคยได้ยินคำว่า post traumatic stress disorder ไหม คือความแบบว่าเป็นภาวะที่มันเกิดขึ้นหลังเผชิญความเครียดเรื้อรังนานๆจัดการไม่ได้ มันก็ถึงขนาดแบบว่าเรายังคงหลอนยังนึกว่าอยู่ในนั้น คือมันนำไปสู่การมีปัญหาทางจิตใจได้เลยอะค่ะ
อืม
สารพัดอย่างที่จะเกิดขึ้นตามมาได้ เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยเวลาเราคุยเรื่องความเครียดวันนี้ พี่ว่าจริงๆถ้าเราจับมันทัน รู้วิธีจัดการแทบจะเป็นวิธีการป้องกันปัญหาด้านสุขภาพจิตอย่างหนึ่งด้วยซ้ำใช่เรารู้ทันก่อนที่มันจะออกฤทธิ์ใช้คำนี้
เพราะว่าเรารู้ทันก่อน ใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเราปล่อยไว้นาน ฤทธิ์มันนานเนี่ย มันยิ่งส่งผลกับเราเรื้อรัง
อืม
อย่าง อย่างลองนึกถึงว่าแบบคนที่เรื่องเดิมๆอ่ะทำให้เราเครียด แล้วเราก็พยายามแบบเดิมอ่ะ มันก็ไม่ออก อย่างพี่ยกตัวอย่างว่าสมมติสอบตกวิชาเนี้ย แล้วเราก็อ่าน แล้วเราก็ตก แล้วเราก็อ่าน แล้วเราก็ตก แล้วก็อ่าน
อืม
นึกถึงสิ ความรู้สึกที่เขามีต่อตัวเองก็ลบขึ้น ลบขึ้นการเห็นคุณค่าตัวเองลบขึ้น
ครับ
ภาวะซึมเศร้าจะเกิดขึ้นได้ไหม รู้สึกลำพังไม่มีใครเข้าใจอับอาย โอ้ขยายได้อีกสารพัด ทั้งที่ความจริงมันเริ่มจากเครียด และจัดการความเครียดได้อย่างเหมาะสม
ครับ อันนี้น่าสนใจมาก เราคุยกันเรื่องความเครียดเนี่ย จริง ๆ แล้ว ถ้าเกิดรู้ว่าตัวเองเครียดตั้งแต่แรกเนี่ย ล คุณไม่จำเป็นต้องแก้ไขด้วยตัวเองก็ได้นะปรึกษาก็ได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
สามารถไปสึ ปรึกษาได้ตั้งแต่ความเครียดแรกเลย
ใช่ค่ะ แล้ว แล้วพี่คงเชียร์ว่าคำว่าความเครียดเนี่ย พอเราพูดลองถามแคน คือรู้สึกโอเคไหม ถ้าเราบอกเฮ้ยเครียดว่ะ มันเป็นคำที่ไม่ได้ลบจนเกินไป
ครับ
มันเป็นภาวะของจิตใจที่เรารู้สึกว่าโอเคด้วยซ้ำที่เราจะบอกใครสักคนว่าเราเครียด
อืม
แต่เพียงแค่อยากให้มองมันใหม่ว่าพอเครียดแล้วไม่ปล่อยไว้ให้แค่เครียด เครียดแล้วหาวิธีจัดการ มันอาจจะเป็นวิธีสำคัญที่เราดูแลจิตใจ ดูแลสุขภาพจิตเราตั้งแต่ต้นมือ ดังนั้นเนี่ยความเครียดอย่ามองมันเล็ก
อืม
มันไม่ใช่แค่แบบขี้ประติ๋ว คือถ้าเราปล่อยแล้วมันใหญ่ขึ้นมันส่งผลกับจิตใจเราระยะยาว
ครับ
แต่ถ้าเราหาวิธีจัดการกับมันได้ตั้งแต่ต้น มันอาจจะเป็นตัวป้องกันปัญหาจิตใจเราระยะยาวเช่นกัน
ครับ อาจารย์ครับ แคนเคยรู้จักคนอยู่กลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งภายนอกดูเป็นคนเข้มแข็งมากเลย เขารู้สึกว่าเวลาเจอเรื่องเครียด เขาจะสามารถขจัดมันไป
ค่ะ
โดยที่ไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วมันยังคงถูกเก็บไว้
อา
ถ้าคนกลุ่มเนี้ยบางทีพอถึงจุดหนึ่งไม่ทันแล้วอะครับ
อืม
มันจะมีวิธีไหนในการที่จะสามารถที่จะบอกคนกลุ่มนี้ให้เขาใส่ใจกับเรื่องนี้ตั้งแต่แรก เพราะบางคนเชื่อว่าตัวเองสามารถจัดการกับความเครียดได้
อืม
เก็บมันไว้ เก็บมันไว้ ไม่แสดงออก สุดท้ายมันเปิดออกมา จะทำไงให้คนกลุ่มนี้เขาสามารถที่จะแบบเคลียร์เรื่องพวกนี้ได้ตั้งแต่เริ่มต้น
พี่ว่าจริงๆ ถ้าพี่ยกตัวอย่าง พี่ยกตัวอย่างทางฝั่งพี่มั่งเผื่อใกล้เคียง บางทีเนี่ยเด็กๆที่ประสบความสำเร็จในการเรียนสูงๆ
ครับ
ที่สามารถสูงๆอย่างเงี้ยมีความเครียดสูงมากนะ เพราะจริงๆแล้วคือเขาเขารู้สึกเขาต้องจัดการได้เสมอ มันมีภาพนั้นในใจ
อืม
แล้วมันกลายเป็นความกดดันที่เขามีต่อตัวเอง น่าจะ relate กับกลุ่มที่แคนพูด แล้วก็
น่าจะใช่ครับ
แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าพอความกดดันที่มีต่อตัวเองเนี่ย ฉันมีภาพของตนเองว่าฉันคือคนที่สำเร็จและสามารถ และเมื่อไหร่ที่ฉันไม่สำเร็จไม่สามารถ ฉันยอมรับมันไม่ได้ มันเป็นความกดดันที่มีต่อตัวเอง พี่ว่าอันเนี้ยมันทำให้ความเครียดเหล่านี้มันสะสม และในที่สุดถ้าเกิดเจอสถานการณ์สักอย่างที่มันพลิกผันนะคะ มันจะส่งผลร้ายกับเขามาก
อืม
ทีเนี้ยจะทำยังไงให้เขาหาคนช่วยจัดการกับความเครียด พี่ว่าสิ่งสำคัญคือการ redefine การนิยามใหม่ ว่าจริงๆแล้วคนที่แสวงหาความช่วยเหลือไม่ใช่คนอ่อนแอ
ครับ
คนที่แสวงหาความช่วยเหลือไม่ใช่คนที่ไม่เข้มแข็งและไม่สามารถจัดการอะไรได้ แต่เป็นคนที่มีวิธีในการจัดการความเครียดอย่างเหมาะสมต่างหาก
อืม
เราต้องช่วยกันสร้างแมสเสจอย่างนี้ค่ะเพื่อจะให้คนรับรู้ใหม่
ครับ อืม สุดท้ายแล้วครับ หลายคนจะบอกว่าเวลาเครียดเนี่ย ฉันไม่รู้จะหาทางออกยังไง เราสามารถใช้คำนี้ได้ไหมว่า ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ไข มันจริงหรือเปล่า
พี่ว่าจริง ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ไข แต่ที่หัวเราะคือ แต่บางทีเราแก้ไม่ถูกทางนะ เอาถามว่าไอ้ที่เราไม่เราหนีไปเที่ยวเนี่ยเป็นการแก้ปะ
ใช่ ก็เป็น
ก็เป็นอะทุกอย่างมีทางแก้ไขแหละ แต่แก้ถูกหรือเปล่าต้องดูด้วยแก้แล้วมันทำให้ยิ่งเกิดความเครียดมากขึ้นหรือเปล่าต้องดูด้วย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ที่ที่เราคุยวันนี้คือเราอยากให้เพิ่มทางแก้และเลือกทางแก้ที่มัน healthy กับตัวเรากับสุขภาพจิตเรามากขึ้น
อืม ครับ เนี่ย คุณผู้ชมผมว่าวันนี้มีประโยชน์มากนะครับ ทุกคนเจอความเครียดกันหมดครับ แล้วก็มักจะใช้วิธีแก้ปัญหาด้วยตัวเอง จริง ๆ แล้วความเครียดเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกตินะครับ วันนี้น่าจะมีข้อมูลหลายอย่างที่ทำให้คุณเห็นแล้วว่า มันมีตัวช่วยหลายอย่างนะ บางทีทุกปัญหามีทางแก้ไข แต่ว่าต้องแก้ไขให้ถูกวิธี หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ วันนี้ขอบคุณอาจารย์เติ้ลมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ คุณผู้ชมครับ จบการสนทนาแล้วนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าช่วงท้ายครับ เรายังมีเรื่องราวดีๆนะครับ กับ Good Source ครับ แหล่งความรู้สำหรับดูแลสุขภาพจิต และ Good Quote ครับ ข้อคิดที่เป็นมิตรกับสุขภาพใจ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
กู๊ดซอสแหล่งความรู้สำหรับดูแลสุขภาพจิต กู๊ดซอสชวนมาดูแลสุขภาพจิตผ่านสายด่วน Depress We Care ซึมเศร้าเราใส่ใจของโรงพยาบาลตำรวจที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม สอง ศูนย์ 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 เปิดสายด่วนให้คำปรึกษาผู้ป่วยซึมเศร้า พร้อมให้คำแนะนำ รวมถึงการป้องกันและรักษาเบื้องต้น โดยมีทีมจิตแพทย์และนักสหวิชาชีพ เป็นผู้ให้คำปรึกษา รวมถึงมีวิธีการสังเกตตัวเองและคนรอบข้าง ที่มีแนวโน้มจะเป็นโรคซึมเศร้า